สวัสดีครับ วันนี้ Beeman ก็มาอยู่ที่แถวจรัญสนิทวงศ์นะครับ กับภารกิจไล่ผึ้งหลวงนะครับ ปัญหาก็คือว่าผึ้งได้มารบกวน บริเวณบ้านทาวน์เฮาส์บริเวณนี้นะครับ จนไม่สามารถใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยผึ้งจะบินมาตอมไฟทำให้เจ้าของบ้านรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะครับ วันนี้เราก็ได้รับการติดต่อมาจากเจ้าของทาวน์เฮาส์นะครับ ให้มาจัดการผึ้งหลวงให้ วิธีการก็คือจะเป็นการไล่โดยใช้ควันไล่นะครับ แล้วก็ตัดรังเขาลงมาโดยไม่ฆ่าผึ้งนะครับผม เดี๋ยวเรารอติดตามผลงานได้เลยครับ <coughs> อัดวิดีโอเลยนะ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาบนเรียบร้อยนะครับผม เห็นรังผึ้งไหมครับ มองเห็นไหม ก็เรียบร้อยแล้วครับกับการ ตัดรังผึ้งลงมานะผม จากนี้เราก็จะใช้ น้ำยานะครับพ่นทับไว้สักหน่อยนะครับผม เพื่อ ป้องกันไม่ให้มันมีกลิ่น อีกหลังจากนี้นะครับ ไม่เกิน 3-7 วันนะครับ ผึ้งก็จะไปทั้งหมดเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการไล่ผึ้งหลวงที่จรัญสนิทวงศ์วันนี้นะผม นี่ครับรังเขานะยังไม่ใหญ่มาก น่าจะมาอยู่ประมาณสัก 20 วันได้มั้ง ก็เรียบร้อยครับหลังจากนี้นะครับอีกไม่เกิน 3-7 วันนะครับ ผึ้งก็จะไปเองทั้งหมดเลยนะครับโดยไม่ต้อง ไปฆ่าเขานะครับผม สำหรับวันนี้ ก็อาจจะฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ครับ หากมีปัญหาเรื่องต่อแตนผึ้งนะครับนึกถึง Beeman บริการไล่ผึ้ง โดยมืออาชีพ ให้บริการทุกจังหวัดในประเทศไทย สวัสดีครับ โอเค นี่ครับผมรังผึ้งหลวงเนาะ ดูกันใกล้ๆได้เลย อายุรังประมาณสัก 15-20 วันนะครับรังนี้ ตัวรัง โอเค เรียบร้อยครับกับวันนี้